สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Caveman Old School ครับวันนี้เรามาเล่น Skate ครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ollie นะครับผม ollie คืออะไร ollie การกระโดดบน Skateboard นะครับจะประมาณนี้ เราจะไปดูกันว่าต้องแป๊กต้องป๊อปหรือมี trick ที่ทำให้มันกระโดดขึ้นจากพื้นยังไงนะครับผม step แรกนี่นะครับหมวกกันน็อกนะครับ safety นะครับผมใส่ safety กันเลยครับใส่หมวกไปเลยนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับนี่ครับตรงนี้คือ tail นะครับด้านหลังคือ tail นะครับผมด้านหน้านะครับผมได้เป็น goofy นะครับ goofy คือเท้าขวานะครับเท้าขวานำนะครับผมขึ้นไปกับปึ๊บอย่างนี้นะครับวางเท้าอย่างนี้ก่อนครับเตรียมก่อนครับเรายืนก่อนนะครับจัดเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับอยู่ในลักษณะนี้ครับขาหน้าครับขาขวาข้างหน้าครับจะอยู่หลังน็อตนะครับนิดนึงนะครับส่วนขาหลังครับจะขยับจากด้านหลังนะครับจะเหยียบน็อตด้านหลังนะครับขยับไปเหยียบที่ tail นะครับเวลาเหยียบที่ tail ครับไม่ต้องเหยียบอย่างนี้นะครับไม่ต้องเหยียบกลัวแบบว่ากลัวมันจะไม่โดดกลัวมันจะไม่ดีดนะครับเหยียบสบายๆครับเหยียบให้มันเต็มๆครับอย่ายืนอย่างนี้นะครับยืนอย่างนี้หลุดนะครับผมใช้ปลายเท้านะครับใช้ปลายเท้าช่วงปลายเท้าครับฝ่าเท้าและปลายเท้านะครับผมวางไปเต็มๆนะครับวางไปเต็มๆเสร็จแล้วเราย่อเข่าลงครับย่อเข่าลงทั้งสองข้างย่อเข่าลงสองข้างนะครับย่อเข่าลงให้ตรงนี้หน้าขาเราจะรู้สึกว่าเกร็งเล็กน้อยนะครับผมเสร็จแล้วเรากระโดดขึ้นจังหวะกระโดดขึ้นก็คือเรากดข้างหลังกระโดดข้างหน้าขึ้นกดข้างหลังยังไงกดปุ๊บ มันจะยกล้อขึ้นอย่างนี้ขาหน้าจังหวะกระโดดขึ้นเรามันจะ auto ปาดขึ้นข้างบนข้างหน้าขาตึงนะครับเขย่งเขย่งเล็กน้อยครับสามารถเขย่งได้นะครับเสร็จแล้วกระโดดขึ้น ดูอีกทีครับผม นี่นะครับ วางเซตนะครับ ขาหน้าอยู่หลังน็อตนิดนึงขาหลังเหยียบ tail ครับย่อเข่าลง เก่งเรียบร้อยพร้อม1 2กระโดดขึ้น เริ่มต้นนะครับมันอยู่กับที่ก่อนนะครับผมขึ้นมาใช่ไหมครับเรา stand ปกตินะครับยืนก่อนนะครับขยับขาไปด้านหลังครับผมขยับไปที่ tail นะครับยืนเต็มๆนะครับไม่ต้องแบบไปยืนหมิ่นๆนะครับไม่ต้องไปยืนหมิ่นอย่างนี้นะครับยืนเต็มๆมายืนสบายๆครับย่อขาลงครับผม ย่อเข่าลงแล้วกระโดดนะครับ เกิดเราก้มตัวอย่างนี้ครับผมไม่ชอบก้มตัวก้มหัวลงมาอย่างนี้ครับช่วง body ก้มลงมาข้างหน้าครับแล้วก็อย่างเงี้ยครับตัวมันจะโค้งมาข้างหน้ามันยืนไม่ได้นะครับผมดูอีกทีครับผมที่ถูกต้องนะครับขึ้นมายืนปุ๊บวางใส่ขาเรียบร้อยก่อนนะครับเท้าหน้าครับอยู่หลังน็อตหรือจะถอยมาเกือบครึ่งแผ่นเลยก็ได้ครับเท้าหลังนะครับขยับจากตรงวางน็อตนะครับไปเหยียบที่ tail นะครับวางเต็มๆครับวางเต็มๆยืนเต็มๆครับเสร็จแล้วย่อขาลงครับย่อขาลงตรงนี้จะเกร็งเล็กน้อยครับกระโดดขึ้นครับ take ตัวกระโดดขึ้นทั้งสองขาครับอ้าขาออกไปข้างหน้าครับ ประมาณนี้นะครับผมข้อสำคัญเลยครับเวลา ollie นะครับผมถ้าอยู่กับที่นะครับโดดขึ้นตรงๆแต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะที่เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับเราต้องลูดขาไปด้วยแล้วตัวต้องพุ่งไปข้างหน้าด้วยไปกับแผ่นถ้าเกิดเราโดดขึ้นตรงๆเฉยๆเนี่ยตัวจะอยู่กับที่ครับแผ่นจะไปข้างหน้าเราจะลงบน Skate ไม่ได้นะครับผม ต้องกล้าๆเหยียบหน่อยนะครับผมเวลาที่เราวิ่งเนี่ยเราไม่ต้องกลัวครับให้ตัวอยู่บนแผ่นครับอย่าไปกลัวตอนล้มนะครับผมเวลาล้มเนี่ยเราก็เก็บไม้เก็บมือครับเท่าที่สังเกตนะครับมือใหม่จังหวะ ollie เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมที่เราย่อเข่ากันเริ่มก้มหน้ากันแล้วเวลาก้มหน้าปุ๊บตัวเราจะ balance ไม่ได้มันจะทรงตัวไม่ได้นะครับผมอันนี้คือข้อหนึ่งที่มือใหม่จะต้องระวังนะครับผมต้องแก้เลยนะครับเพราะมันจะติดเป็นนิสัยนะครับแล้วมันจะแก้ยากนะครับผมที่จบไปก็เป็นวิธีการ ollie ง่ายๆนะครับผมใครมีวิธีการ ollie แบบเป็นสไตล์แปลกๆก็มาแชร์กันได้นะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนให้ฝึกซ้อมเยอะๆนะครับผมเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละ trick มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมมันต้องใช้เวลาเลยนะครับระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษด้วยนะครับก็อย่าลืมใส่ safety กันนะครับใครมี trick การ ollie หรือมี trick อะไรแปลกๆก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็น trick อะไรโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ